เลยนะลูกอ่ะไปเจอทอมครูซมาเป็นไงบ้างคะ
ไปเจอทอมครูซมาเขา nice มาก
ยังไงบ้าง
คือถ้าทุกคนเห็นในวิดีโอที่เป็น ตัว teaser เมื่อกี้ของ SF เนี่ยเขาเป็นคนยื่นมาจับมือเราก่อนด้วย คือแบบเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นเลย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึก touch ใจมาก แล้วรู้สึกว่า เออเนี่ยแหละคือ คนที่ ถูกเคารพในวงการมานานหลายปีมาก และนี่คือเหตุผลที่เขายังถูกเคารพและเขายังมีคนรักเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเขายังทำตัวดีสม่ำเสมอแล้ว เขาทำให้ถึงแม้เราไม่ได้รู้จักเขาเอ้ยถึงแม้เขาไม่ได้รู้จักเรา แต่เขายังทำตัวดีใส่เรา นั้น จะเรื่องอะไรเราถึงจะไม่ชอบเขาอะนึกออกใช่ไหมครับผมพอเจอ อะไรนะครับ
ตอนนั้น stun ไปเลยไหม
stun เลยคือไม่คิดว่าเขาจะมา ใส่ใจเราขนาดนี้ครับผมตอนแรกก็อาจจะคิดว่าแบบเออถ้าเราขอเขาถ่ายรูปเขาก็อาจจะให้เราถ่ายรูปด้วย แต่ไม่คิดว่าเขาจะแบบมายืนคุยกับเรามี conversation กับเรา แล้วก็แบบมาขอบคุณเราที่มาดูหนังเขาด้วยก็
เขาทักยังไงบ้างไหมคะแบบว่าเขารู้ไหมว่าภูวินมาจากไทยแลนด์อะไรเงี้ย
เขาไม่แน่ใจว่าเขารู้มาจากไทยแลนด์ไหมครับแต่ว่าเขารู้ว่าเราบินมาดู หนังของเขาครับผมเขาก็เลยบอกว่าเออขอบคุณมากที่มาดูที่นี่ เพราะว่า ดูในจอยังไง มันก็เทียบเท่ากับการดูในโรงไม่ได้ และหนังเขาบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้ด้วยเขาทำหนังเรื่องนี้สำหรับโรงภาพยนตร์เท่านั้น ดังนั้นถ้าอยากจะได้อรรถรสที่มันเต็มและตามของโปรดิวเซอร์แล้วต้องมาดูที่โรง
เขาพูดภาษาอังกฤษยาวขนาดนี้เลยเหรอลูก
ใช่ครับผมใช่ใช่
แล้วหนูฟังเข้าใจ
ก็โชคดีที่ภาษาอังกฤษเป็น
native
strong ของตัวเองใช่
แล้ว
ตอบเขาว่าไงโอ
เรามีโอกาสตอบเขากลับไปไหม
แล้วก็มีโอกาสได้คุยนิดๆหน่อยๆครับ ก็แบบเออใช่ มันเป็นสิ่งที่ คนเริ่มดูในโรงน้อยลง ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย แต่ว่ายังไงยังไงก็เห็นด้วยกับเขาว่า ไม่ว่า จะดูในโทรศัพท์ หรือดูในทีวีที่บ้าน หรือดูใน home theater มันสู้กับการมาดูในโรงหนังไม่ได้
เออ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากในการ
ใช่ครับผมเป็นประสบการณ์ที่ touch ใจมากแล้วรู้สึกแบบหายเหนื่อยเลย ตั้งแต่ที่เราบินมา แล้วก็เดินทางมาถึงที่นั่นเนี่ยรู้สึกหายเหนื่อยเลย
เรียกว่าเขาเป็นไอดอลในการวางตัวของเราได้เลยไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ ก็พอได้เจอพอได้สัมผัส แล้วพอได้คุยกับเขาแล้วก็เลยเข้าใจว่า
ซูเปอร์สตาร์
Hollywood star ซูเปอร์สตาร์เป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็ฝากเชิญชวนมาติดตามเดี๋ยวที่เมืองไทยก็จะฉายแล้ว
ไอ้นะครับผม
ฝากเชิญชวนมาดูหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากเรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 นะครับผมวันที่ 11 กรกฎาคมนี้นะครับฉายที่ SF Cinema ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยครับ
ภูวินล่าสุดเพิ่งจัดงานวันเกิดไปใช่ไหม
วันเกิด
ใช่ครับเมื่อวานเลยครับผมสดๆเลย
Happy Birthday
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับก็
ปีนี้เท่าไหร่คะ
ปีนี้อายุ 20 เต็มแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยไงวัน
ก็งานวันเกิดที่ผ่านมาคนเยอะมากครับ ไม่คิดว่า ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีแฟนคลับที่คอย support และคอย ให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้ และนอกจากงานวันเกิดเมื่อวาน งานวันนี้คนก็เยอะมากๆ คนเยอะเกินคาดมาก ก็เลยรู้สึกดีใจมากเลยครับผมที่ ทุกคนยอมเสียสละเวลา ทุกคนยอมเสียสละ ชีวิตส่วนหนึ่งของตัวเองเพื่อที่จะมา support เราแล้วมาอวยพรวันเกิดเราครับผม
ของขวัญยังไงบ้างลูกเล่าให้ฟัง
ของขวัญเยอะมากครับ
เออ
<laughs> ยอมรับว่า แต่ก่อนเราขนกลับเองได้ เดี๋ยวนี้ขนกลับเองไม่ได้แล้วครับผมต้องเรียกญาติๆมาช่วย
เดี๋ยวนี้ คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีคนรักขนาดภูวิน
ไม่เคยคิดครับผมไม่เคยคิด คือ inspiration ในการเป็นนักแสดงของผมตอนเด็กๆ คือ ผมอยาก ให้มี คนที่รักเราเยอะๆ ผมอยากให้มีคนแบบ support เราเยอะๆ ซึ่งพอวันนี้มันเป็น แบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากแล้วรู้สึกว่า เรา ตื้นตันใจกับการที่ทุกคนคอยมา support เราเยอะขนาดนี้ครับผม
มันไม่ใช่แค่ในไทยเนาะ inter fan ด้วย
ต่างประเทศ
ใช่แล้วรวมถึง inter fan ด้วยที่บินมางานวันเกิดในเมื่อวานก็ขอบคุณมากๆนะครับที่
กี่ประเทศอะภูวินเท่าที่เราจำได้โอ้โหเยอะมาก
ถ้าจะให้นับเป็นกี่ประเทศก็น่าจะยากอยู่ครับผม แต่ว่าหลายประเทศมากครับ หลายประเทศมาก เพราะว่า เป็นปีแรกที่ต้องมีล่ามมาช่วยในงานวันเกิดด้วย
เออ เออ
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีมากๆครับ
อย่างงานปีนี้มีอะไรบ้างครับแผนงานในวงการปีนี้ยังไง
แผนงานในวงการปีนี้เหรอครับผมของปลายปีนี้จน ของตอนนี้ไปจนถึงปลายปีนี้ก็จะมีพวก fan meet
อืม
แล้วก็มีพวกอีเวนต์ต่างประเทศต่างๆครับผม แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงครับ ซึ่งจะ on ภายในปีนี้ ส่วนซีรีส์ปีหน้าอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับผม
อย่างซิงเกิลมีไหมคะแฟนๆแบบรอลุ้น
ครับ อย่างซิงเกิลมีไหมเหรอครับผมก็ อาจจะมีครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร้องเหมือนกันครับ
หนูขอบคุณแฟนๆหน่อยก็ได้ค่ะ
ก็จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่มาในวันนี้และขอบคุณทุกคนที่ดูทางบ้านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นช่วงวันเกิดที่ผ่านมา และช่วงวันนี้ที่มาที่งาน gala premiere นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ support ผมและรักผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ภูวินขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
คะภูวิน
ครับขอบคุณครับ
ปังๆรวยๆนะลูก
อยู่ก่อนนะถ่ายภาพก่อนนะโอเค